สหรัฐอเมริกา
เวลาเที่ยงคืน อี ดี เอ็ม เอ้าอยู่หลังเรือทำไมผมมันตั้งเรือวะ ไปรอแล้วนะ ไป let's go The Battle เดี๋ยว อ๋อนี่มา โอ้คลื่นผมมองไม่เห็นเรือมันเลย ทำไมรู้สึกว่าเรือมันบีบออกไกลเรื่อยๆวะ
ขี่มาหาเรา
แคนนอนแรกเสาเลยคนละนัด
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยโอ้โหเข้าไม่ได้
ไม่ไม่ไปหักออกก่อน
จะไม่ไหว
ผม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 วัดกับมันอยู่
มาแล้ว
มันมันมันตัดเสาเสาหัก
ผมวิดออกผมวิดออก มันไม่ได้ไปวิดน้ำก่อนก็ได้
โอ้น้ำเหลือๆเลย
แต่สอยผมหน่อย
แปะช่วยกัน
ได้เดี๋ยวไปวิดน้ำต่อยผมหน่อยเนาะ เพราะเดี๋ยวผมวิดเอง
เสาเสาเสาหนักผมกลางใบออกก่อนตั้งตั้งหลังตั้งหลังตั้งหลัง
อ่า เฮ้ยมุมซ้ายได้
เฮ้ยยิงยิงกลับท้ายได้เก็บใบเรือเรือเรือซิ่ง ขออนุญาตตัดเสา เอ้ยเกือบตาย เสามันหัก มันเข้ากระบอกไม่ได้ ไม่ให้มันเข้าเสามันหักอีก
ปิดเรือให้ละไปวิดน้ำต่อมา
เออผมผมเอาเชนยัด เอาแคนนอนยัด มันเอายิงกูทำไมฮะฮะมึงยิงกูทำไม ตัดเสากูเยอะเหรอฮะ ไอ้ไงเอาแคนนอนเต็มกระบาลเสา เสาหักอีก อะไร จะแปะอีกทำไมหืมหืม หืมแปะทำไมดึงทำไมเสา ไม่ให้ดึงจะดึงทำไม ทำไมฮะดึงทำไม เฮ้ยก็พยายามนะไอ้เหี้ย ไอ้คนพีเป็นไงบ้างข้างล่าง
ผมไปบิดไม่ได้ผมผมไปบิดเรือให้ไม่ได้หักซ้ายสักหน่อยครับ มีหักซ้ายสักสี่ข้อครับ แทนผมหน่อย
หักไปละ
รอยิงต่อ ผมต้องแปะละไม่ไหวละเรือ
เสาหักอีก ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้ยาวๆคุณ
ตัดไป แต่ผมต้องแปะอีกรูนึงผมจะขึ้นไปบังคับให้ได้
เอาเรื่อยๆเลย
บิดโคตรมันเลย
หักไปอีกทีเหี้ย
โอ้ยพังงา
ดึงจังเลยอ่ะไอ้เหี้ยตัดแล้วตัดอีกเสาเนี่ย หักไปอีกดิ โคตรบ้าคลั่งอ่ะตอนนี้
เฮ้ยวิทวิทให้ผมหน่อยนิดนึงโอเค เดี๋ยวละ
วิทย์ให้สองขันนะ
จัดไป
คุณลงไปวิทย์ต่อได้ปะ
ได้
น้ำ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  หักไปอีก หักไปอีกดิ
โอ้ย ทางเรือนี่งานหนักเหลือเกิน
ยิงไม่ได้ตอนเนี้ยมันยิงเราไม่ได้ มันเปิดไว้ออกก็ที่ ตัดเสามันหน่อย
โอ้ชิบหายเนี่ย ขึ้นบังคับเรือต่อจากผมเลยนะถ้าเกิดยิง
บอดโอ้ไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ยสถานเรือเรือเรือมันซุนแล้วนะ
ถ้าเกิดบอร์ดได้ก็อาจจะจมเลยอะ ร่างเรือมันน่าจะแย่ผมว่า
ล่างเรือเราแย่เอ้ยเมื่อกี้ เราเลยไม่ได้นะเลยผมเลยไม่ได้บอด ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ร่างเรือร้อยแล้วของเรา
เอาแล้วไป
ลุยใหม่ ฝากเช็คเสาหน่อย
เสาร้อยแล้วเสาร้อยแล้ว เรือมันซุนมากอ่ะเรือแบบโคตรซุนเลยนวดอ่ะ เรือมันอยู่ไหนอ่ะ ทางขวานู่น
ไม่
กำลังหักมาหาเราแล้ว
ไม่ทำไมมันหักอะไรอย่างนั้นวะจะใช้ฉมวกเลย ไม่เห็นมีจะฉมวกได้ เสาปิด รอแป๊บ
หาปูนได้อยู่นั่นแหละ
เอาเลยครับ พอแล้ว
โอ้มันก็จะเวอร์จังอ่ะมันจะยิงข้ามก้อนหินเลยเหรอ กูอยู่นี่ไอ้หนุ่ม ถ้าไอรอนได้หนึ่งเมื่อกี้จมแน่
หนี โอเค ของกูนอกแมปนี่หว่า
ๆกำลังเข้าแมป มันเก็บใบอีกละ พวกนี้เล่นแปลกๆว่ะ มันเก็บเอ้ยมันเก็บใบทำอะไรอ่ะทำไมเนี่ย
เก็บนกเหรอ
ใช่ปะ
แต่โจรพูดเราว่าเพื่อน
เอาทำไมมันจอดนิ่งๆอ่ะเอ้ยมันเอากันพาวปะ หยิบกันพาวมาแน่เลยวะไอ้เหี้ยอยู่ห่างๆเลยแล้วกันไอ้เหี้ย อันนี้กันพาวกับเราแน่
เกินไป
มันเลี้ยวเรือกลับเรือแล้ว
ไม่
แล้วทำไมมันจอดอย่าง
กูจะเข้าไปเสิร์ฟมึงอยู่หรอกมั้งเก็บใบอย่างนั้นเพื่อน
โดนไปอีกเม็ด
โอ้ใบรุ่นใบเต็มไอ้เหี้ย
ไอ้เข้าเสียนะไม่ได้ได้อยู่
กำลังหักให้
เสาเสามันจะหักละเอา โอ้โหเหี้ยเต็มกระบาลเลย ปืน เฮ้ยทำไมมันโดนอ่ะไอ้เหี้ยโดนได้ไง มึงโดนได้ยังไงก่อน ไม่ต้องเข้ากระบอก โอ้คลื่น ตาย ตายปะไม่ตายเอ้าเฮ้ยผมตาย
แย่ละ เสาล้มโอ้โหเหี้ยละไว้เกิดเลยไว้เกิดเลย แย่แน่แน่ ผมไปชุบน่าจะช่วยอะไรไม่ได้ผมแย่แล้วเนาะ
ไอ้วิดวิดน้ำสู้อย่างนี้
มีบอร์ดเหรอ
ระวังนะ
โอ้มีบอร์ดจริงด้วยโอ้โห มีบอร์ด
ไหวไปเนี่ย
ไว้ไว้ไว้
โอเครอสักพักอ่ะ สิบวิอ่ะยื้อได้ปะ
ได้ได้
เกิดมาแล้วเกิดมาแล้ว
ขึ้นเรือละ ขึ้นเรือเรา
มันแองเคิล
ใช่
ยิงยิงมันยิงยิงมันตายเรารีได้อยู่แล้ว
หนึ่งนัด
มันอยู่ไหน
โอ้ไม่ตายเฮีย
ตาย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 
ตายโอเค
ไปรีไปรีคนคนคนไปรีดึงเสาดึงเสา
ได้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 
ตัวอ้วนด้วยไอ้เหี้ยตัวเกรียนเลย ดึงเสาได้ไหม
กำลังเดินครับรอรอยิงรอยิงขวามือรอยิงขวามือรอยิงขวามือ ยิงเลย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 
น้ำน้ำน้ำไม่ได้ผมขอน้ำ
โอ้ไม่ใช่เสาร่วงอีกรอบ
ผมจะหาปูนมาฆ่านะ โห
เรียบร้อย
ไม่ได้
ปิดน้ำใส่เรือแม่ง เหลือแปะเสาเหลือแปะเสาเสา
มันมันบอดมันบอดมันบอดเดอร์
ได้ได้ได้
เฮ้ยมันขึ้นมา
แป๊บนึงผมต้องวิทย์อย่างเดียวเลยอ่ะเฮียเลย
มันลงไปมันลงไปแล้วมั้ง
จะจมอ่ะ โอ้ยกระสุนหมดที่อะไรเนี่ยกู
ตกเรือตกเรือวิทวิทก่อนวิทก่อนวิทก่อน
ไว้กันบอดไป
ผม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 ดักบอดให้
ดักเลยดักเลยดักเลย
ขึ้น
เหลือแค่แปะเสากลางเหลือแค่แปะเดี๋ยวผมแปะกันบอดให้ผม
ตาย
สวยกลางใบนะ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 กลางนี่
เอ้ยเฮ้ยคุณพีไม่ต้องกลางก็ได้นะวิทวิทวิทน้ำใส่เรือมันได้ปะ
โอ้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเรือเราเสี่ยงมาก โอ้ยเฮียปลาโดนตัวเอง
โอ้ผมตายเฮียเอาวันวันโอ้วัน
เรากลางยังเรากลางยังโอ้โหเรายังไม่กลางถามจริง ปึ๊บ โอ้เจอยิง
วีน้ำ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  เฮียทำไมวันเดอร์บอลมันปลาอะไรวะเฮียปลาสองลูกผมตายเลยอ่ะเฮียแรงเกิน เราออกได้ปะ
ออกได้ออกได้แต่เสาเราโคตรเสี่ยงเลย
โอเคโอเคตั้งหลัก วิทวิน้ำกันดิแล้วก็ไปแปะทีละขันทีละขันไปไปแปะที่เขา เกิดต้องเกิดต้องเกิดกำลังเกิด
มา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 ด่วนๆเลยผมแย่มากตอนนี้
ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงคาปูนเฮีย คุณพีไปเอาชั้นบนเลยไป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 
แปะเลยครับแปะเลยแปะเลย
ไปไปไปขับออกก่อนไปขับออกก่อนเหมือนหาหน้าสหาหน้าเสิร์ฟมาเลยได้นะ
ไม่เสิร์ฟไม่เสิร์ฟไม่เสิร์ฟ เอ้าไอ้เหี้ยสมองกูยังไม่ขึ้นอ้า
หายแล้ว
เดี๋ยวเองเดี๋ยวเองเดี๋ยวเองนะอะไรครับรีชั้นล่างเลยรีชั้นล่างเลยชั้นบนเอาอยู่
ออกไปครั้งเดียว
รีชั้นล่าง
หักขวาออกไปเลยก็ได้
เกือบตกเรือ
ป่าป่าเสาร้อยได้ปะ
เสาร้อยครับเสาร้อย
สวยสวยสวยปล่อยตรงแล้วลงมาชั้นล่างกับผมนะครับ
ไงผมแบะชั้นสองให้
ข้างข้างหน้ามีแต่รูเล็ก หวาดเสียวหวาดเสียว มันไม่เท่าไหร่นะไอ้เมื่อกี้ไม่เท่าไหร่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้อ้วนอ่ะ แต่ทำไมมันยิงคมจังวะไอ้ไอ้นั่นยิงเหรอไอ้เหี้ยไอ้เคิร์ดทอ
แย่ละ รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บผมหักผมหักเล่นมุมกับมันก่อน
อย่าเอ่อหาขาก่อนแป๊บนึงขอ repair ก่อนไม่ไม่ไหวว่ะรูเยอะรูเราใหญ่เกิน
ไม่จมก็สุดยอดแล้วครับ
repair เสร็จเราเราค่อยวัด
โอ้ my god โอ้โหกระสุนผมยิงจนหมดน่ะอ้าวไม่เชื่อเลยตัวเองเอาง่ายๆคืองานผมเยอะจนผมไม่ได้รีกระสุนปืนผมตัวเองอ่ะ <laughs> เกินไป
ยังดีแค่ลูกซองเลยโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหมันยิงมันยิงแคนนอนโรบอทเราตกไปเลย
ไม่ โอ
ไม่นะ
้ ไม่โกรธเลยเฮียเพื่อนเราอุตส่าห์ให้มา
เออเพื่อนกูอยากให้มาเฮียมาทำอย่างนี้กูได้ไง
เยอะที่ระลึก ไม่ได้เตรียมของ
อุตส่าห์มัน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 กู๊ดไนท์ของขวัญจากคริสต์มาส
แม่งเอ้ย
ผมคิดล่องล่องไทย
ไว้เตรียมชุดใหม่แล้ว น่าจะร้อยละบนร้อยละ
นะ เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
แม่งไม่ได้เว้ยเพื่อนเราให้มา
มาพร้อมแล้วไอ้เหี้ยมาเหอะมา
ทำ ทำอย่างนี้กับเพื่อนกูได้ไง
กูแก้แค้นก่อนมึงทำโรบอทเพื่อนกูไม่ได้ ตายหนึ่ง
ระวังสไนด้วยนะครับ
ตัดเสาผมตัดเสาตัดเสาเสาหักเสาหัก
มาแล้ว turn กูแล้ว
มันมันจะชุบกัน
turn กูแล้วน้อง
ชุบกันชุบกัน ชุบกันมาทำไมมึงชุบกันมาทำไม
เดี๋ยว
เอ้ยชนายใส่มันหน่อยดิจริง
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงผมทำทำมุมอยู่ พยายามสแปมถ้าเกิดผมว่างอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยมันมันจะดึงเสา เสาหัก
ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้เหี้ยอ้วนแปะอยู่ <laughs> บังอาจ อะไรมึง
ผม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 ยิงแค่แค่นั้นใส่ใส่ใส่แต่มันอยู่
นวดเลยครับนวดเลยมุมมุมจะเสียแจ้งเลย
นะ
เรือเราเรือเราสบายอยู่ โดนแน่
มันมันจะหามันจะหาปูนปูนปูนผม อีกแล้วมันแปะกันไว้จังอ่ะ หักไปอีกรอบ โอ้ย เอาเชนทำไมโดดเชนไม่ได้
หักเถอะ
ปักเสาหัก
เฮียลำเฮียนี่แม่งต้องบอดจริงๆวะ รอให้มันซูนแล้วบอดเลย
อุ้ยดักบอด ดักบอดสองนะ ผมมันเปิดมันเปิด มันเปิดใบออกไปแล้วเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยชื่อเสามันมันไม่ได้เลยอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมต้องตัดแล้วรีบไป
โอ้ ไม่ได้ละเดี๋ยวรีดีกว่ารีคู่ดีกว่า
ได้ได้ได้ผมกลับมา
โอ้ผมสไนมันไม่โดนนะเออถ้าเกิดโดนน่าจะปิดมันได้อ่ะ
เอาผมขอไอรอนไปหนึ่ง
ผมปิดให้รอแป๊บนึง
แข่งจังว่ารับเนี่ย
แข็งแข็งเขาเหมือนเป็นนะเป็นเลยแหละ
แต่แต่ไอ้อ้วนอ่ะมันมันไม่ค่อยเป็นแต่ไอ้ตัวหนึ่งอะโคตรแบกเลย ไม่มันมันจะวัดอีกทีนะ
เสริมมานะ
เราเราเราร้อยหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ร้อยหมดร้อยหมดร้อยหมด
มาดักเสิร์ฟเราเลย เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยจะยิงแคนนอนโอ้ไม่ทันแล้ว
นิดนึงโอ้โห
เราเราต้องอย่าหันหันเข้าตูดมันอะ เราเล่นตูดกับมันเนี่ยเฮ้ยไอ้เครื่องเสีย
แย่แล้วบิดไม่ทัน
ได้อยู่ได้อยู่
คนขับอย่างแน่นอน เสียแน่นอนโทษที
ได้อยู่ได้อยู่ได้
โดนยิงอ๋อ
ผมผมผมไม่ให้มันเข้ากระบอกปืนอยู่ สามนัด สี่นัด เสาหัก
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บพังงาผมพัง
เอ้ยเป็นมันยิงมันยิงยิงอะไรใส่ผม
ได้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  เอามัน
โอ้โหแม่งยิงสไนใส่ผม
เจ็ดแม่
ยิงยิงสไนใส่มันคืนได้ปะ
ผมบัตเดอร์ให้
นัดนัดนัดหนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่ง
จะตายจะตายเฮียผมจะตาย
วันเดอร์วัน
บัตเดอร์อยู่บัตเดอร์อยู่
เอ้ยมันมันแอคเคิลแอคแอคเคิลเรือเราเลย
ไอ้อ้วนตายอ้วนตายอ้วนตาย
เออแอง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  เกิด
บิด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 ช่วยช่วยช่วยผมจับเอ้า
อีกตัวนึง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมผมผมต้องบอดผมต้องบอดผมต้องบอด
ไป ไปเลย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 ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเอาอยู่เอาอยู่
มัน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 ดักบอดผมอยู่
เดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงกดให้ อ่ะ
ยิงมายิงมายิงมา จมเออผมตายนะ โอ้พังงาพังงาไอ้นี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเรือกู โอ้ย
อะไรอ่ะ
เรือจะจม ผมวิดน้ำใส่เรือมันอยู่
วิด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 ออกไปก่อนวิดออกไป
วิดน้ำใส่เรือมันอยู่ มันอาจมาบอดเรือผม มาบอดเรือผม
เรือมันซูนเหมือนกัน ผมกำลังเกิดยื้อก่อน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 
น้ำไปหน่อยฝากน้ำหน่อย ฝากน้ำหน่อยน้อง
เฮ้ยทำทำไมเรือเราชนอีกแล้วนะวิวิวินาศเรือมัน
ใช่ วิทย์อยู่วิทย์อยู่โอ้ไปอีกแล้วเฮีย
อะไร
repair ก่อนก็ได้ครับ
เฮ้ยเสาเสาหักเสามันหักเสามันหัก
ไว้ฝากวิทย์หน่อย
เอาไม่น้ำน้ำหมดแล้ว
ไปไปไปฝากแปะแป๊บนึงเดี๋ยวผมเรียกเดี๋ยวผมเรียก ผมทำมุมให้อยู่ ขวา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 
อ่ะอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ขวาตอนนี้เดี๋ยวผม repair ต่อ โอ้โหเฮียลืม ไอ้เฮีย repair ได้อีกแล้วสัตว์อึดชิบหายแม่ย้อย
พังหายเนี่ยอยู่แค่นั้นแหละ พังหาออก มันโดนผมนวดรัวๆอยู่
repair ก่อนดีกว่าผมว่าเดี๋ยวผมฝากพังงาด้วยนะ
ได้อยู่เอ้ยมันโดนผมสี่ลุสี่นัดเลย
โอเค
ซุนซุนอยู่
เดี๋ยวผมขอ repair
เพราะตอนตอนนี้ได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 ้กราบตูดมันอยู่ เนี่ยโดนอีกไงนะ
ล่างร้อยครับ ถ้าเกิดหมดรูนี้ล่างร้อยละโอเค
มันเอ้ยมัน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 จะปาดหน้าเรา มามาขับมาขับมาขับผมผมหักซ้ายไป กระสุนสี่ร้อยอ่ะเราจบกันได้ไหม
ได้โอ้โหเฮ้ยโอ้โหมันเอาของผมไปเหรอวะเนี่ยไอสัตว์เร็วมาก
ได้เหรอ
ใช่ เพื่อนกูสาให้ไว้แม่ย้อย
อาหารจะใจรังงั้นมีแต่อาหารกับไม้
ได้ครับอาหารไม้ ชนะก็ได้คืน วัดเลย เชี่ยแม่งเล่นเรือเร็วอ่ะผมว่าต้องเล่นเร็วตามอ่ะ ไม่งั้นเราเสียเปรียบ เป็นหน้าครับ
หักออกมันหักออกเอ้ยไม่หัก
รู้อยู่ครับรู้อยู่ เสาหนึ่ง damage
คือมันยิงผมโดนได้ไงวะเนี่ยได้กิดผมนะเว้ย ตาย ต้องวัดแคนดอนกันแล้วตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ชุบกัน เขาหักเอ้ยคุณพี่
ได้ได้ได้รู้เรื่องรู้เรื่องขึ้นมาแล้ว
มาชุบกันแล้ว ชุบกันอีกแล้ว มาดึงเสาอีกแล้ว เราเก็บใบนวดนวดมาข้างหน้าได้ปะ
นี่แหละนี่แหละเดี๋ยวผมวนให้เดี๋ยวผมวนให้ผมเอาอยู่ เชื่อผม
ได้มามามากันมา
เอามันคุณไว้เออตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายอีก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 
อ่ะเย็ดกระสุนหมด
เขาหัก คุณพี่แองแองเขาเสียเสียมาก
บอดได้ไหม หักสุดเลยหักสุดเลย ผมเก็บใบให้
สุดสุดสุดแล้วสุดแล้ว มันมันชุบกันมันชุบกันนะ
โทษที แม่งห่วงงานวิทย์มากเกินไปมาแล้วมาแล้ว
ศูนย์มากตอนนี้
บอกได้เลยนะเดี๋ยวผมซ้ำให้
ไม่ได้ไม่ได้ผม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 ตัดตัดตัดอ๋อ
โอ้เชี่ย
แป๊บนึง anchor เสีย
กำลังทำให้อยู่
หักเอากลางใบกลางใบก็หวานเจี๊ยบสิครับหนุ่มไอ้อ้วน
โอ้โหกระสุนหมด
หักอีก
what the fuck กู โอ้ย เฮ้ยเชี่ยมุมไม่ดีแล้วมุมผมโทษ
โอ้
คุณไว้
my god
กระชากกระชากมันมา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 
ไม่ได้ไม่ได้ผมผมปาผมปามัน
ไอ้เหี้ยเสากูหัก
เอาผมตกเรือโอ้ my god เสาเสาละหักเหรอ
ใช่ใช่เสาเราหัก
โอ้ <laughs> มุมเราเสียคุณ
ขอโทษขอโทษ
เสาเสามันหักเสามันหัก
ล่าง ผมดึงเสาตัวเองอยู่นะฝากดูน้ำด้วย
ผมดูไม่ได้ตอนนี้ผม
กำลังบิดให้อยู่กำลังโอ้เชี่ยขอร้องละ โอ้ยเฮีย
อ๋อ เราจบมันไม่ได้อีกแล้ว ผมไอรอนไปตั้งสองรอบเลยนะ
ไอ้เฮียแม่งอึดชิบหาย
แล้วทำไมเรือมันไม่จมสักทีวะไอ้เหี้ยระวังเราออกวงนะดูวงด้วย
เฮ้ยไม่ดีละไม่ดีละผมว่าเรือเราออก เราต้องกลับมุมไหนอะช่วยดูให้ผมหน่อยกลับไปทิศ E กลับไปทิศ E
เนี่ยตามตามมันไปอ่ะตามมันไป
โอเค
ผมขอมุมดีๆนะรอบเนี้ยข้างล่างจะปิดอ่ะ
ฝากงานด้านล่างหน่อย กลับไปทิศ E ครับถ้างั้นพังงานอ่ะทิศ E กลับไปทิศ E
รีบเรือรีบเรือเลย
โอ้ my god งานด้านล่างมันเยอะครับมันเลยทำมุมยากไม่ใช่อะไร
เมื่อกี้เรือมันจะจมแล้วนิดนึงประมาณ
ใช่ครับถ้าเกิดผมทำมุม
เชนเชนผมหมดอ่ะ
<laughs> ผมไม่ชัวร์ไงผมกลัวผมแหลกแล้วผมวิดน้ำใส่เรือตัวเองไงมันแบบเฮียมันถ้าเกิดเสี่ยงกว่านี้ โอ้ my god ไอ้เชี่ยแม่งอึดชิบหายเลยวะ แต่เพิ่ง
จมไม่จมสักที
ขอขอรีร้อยขอรีร้อยพังงาร้อยไหม
ร้อยแล้ว
เสาไม่ร้อย โอ้เหนื่อยมาก เชี่ยเสามันหักอะไร damage อีกโอ้โหไอ้นี่แม่งก็อึดอึดอึดชิบหายจะอึดอะไรนักหนาก็ไม่รู้ เป็นลำอื่นที่จมไปแล้วนะ
มันมาอีกแล้วนะมาอีกแล้วนะรีบรีบขึ้นมารีบขึ้นมา
อ้าย
ลำอื่นแป๊บเดียวจมไอ้เหี้ยโดนลำเหี้ยนี่แหละ
เสาหนึ่ง damage
พัดมานที่ผ่าน
มาอีกแล้วเสาสอง damage ของมัน
เดี๋ยวเอาแคนนอนใส่เสาไปก่อนที่อ่ะ
เฮ้ยเสามันเสามันหักเหรอ
ใช่เสามันหักเสามันหักมันโดนแคนนอนเสาหัก
โอ้เชี่ยผมผมโดน damage แป๊บนึง
มันกำลังแปะมันกำลังแปะมันกำลังแปะอยากเบามัน
ไปไหน คุยกันก่อนโอ้โห
เสามันหักเสามันหักเสามันหักหักปะ โอ้มันแปะสองรู เอาตายหนึ่งตายหนึ่งคนพี่ตายหนึ่ง
ครับ
เสาเสาหักด้วย
จัดจัด
ผมผมให้มันชุบผมให้มันชุบมันจะชุบกันผมไม่ให้มันชุบนะยับอย่างเดียว
โอ้หนึ่งสอง จัดจัดจัด Death Spiral แล้วโอ้โหกู
ชุบชุบ
Death Spiral แม่งโคตรหลายรอบ
ชุบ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 ไม่ได้ชุบไม่ได้ มันมันลงชั้นล่างตัวนึง
ไว้ต้องบอดเลยก็ได้เดี๋ยวผมหมุนยิงให้เพราะอยู่ตอนเนี้ย
งั้นผมขอน้ำขันขันขันหนึ่ง ยิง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 สองมัน
เฮ้ยเชี่ยขอโทษโอ้ไกลไหมน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ ยิงมายิงมา
ตายยากตายเย็นไอ้สัตว์
ไอ้วันตาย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 จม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 แน่โดนหม่อมน้ำไปขันนึงเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โคตรเหนื่อยเฮีย จีจีครับ โอ้
ไอ้เหี้ยมันมันจะจบตั้งแต่รอบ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 อันนั้นแล้วนะรอบ
เรือ เราอ่ะก็เกือบจบเหมือนกันเฮียเหนื่อยมาก ถ้าเกิดมุมได้เรือเราก็จมอ่ะไม่ใช่อะไรอ่ะ
ใช่ แต่แต่มุมเราได้กว่าไงผม iron มันบ่อยมากไอ้ไอ้เนี้ยโดนผม iron บ่อยๆอ่ะไอ้ตัวเนี้ย คือมันไม่ได้มันไม่ได้เข้านะแค่นั้นแหละมันไม่ได้เข้ากระบอกปืน
โอ้ยเฮีย
เราฟาร์มกระสุนจากมันก่อน ไม่ไหวไม่ไหวคุณพี่ต้องเอากระสุนเพิ่มกระสุนเดียวไม่กี่ร้อยก็ไม่รู้เมื่อกี้
ไอ้เชี่ยตึงชิบหาย ไอ้เชี่ย
ไม่มันไม่ได้ตึงแต่มันหนามันแข็งนะมันแข็งการซ่อมมันอะแต่ยิงมันไม่เท่าไหร่แต่เรื่องซ่อมมันอะ
มันแข็งมันแข็ง สายอเมริกาเขาเล่นสายแข็งกันอ่ะโคตรอึดเลยเฮีย
แข็งเอ็กเนี่ย เนี่ยหลังสะพายเนี่ยเคยขึ้นไปดิ
ทางสบายกูก็ไป แม่งเร็วชิบหายเลย
เหี้ย แล้วมันเอาไปตอนไหนวะทำไมมันไม่เห็นวะไอ้เหี้ย
จังหวะที่คุณไว้ตายแล้ว